ตู้ปลาเครื่องนี้ราคา สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับ จริงๆ สเปคหลักก็ปกติเลยนะครับ เป็น Intel Core i ห้า Gen สิบสอง กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิก เอ็ม เอส ไอ Ventus นะครับ ซึ่งคู่นี้ปกติแล้วก็จัดสเปคเริ่มต้นอยู่เพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เท่านั้น แต่ว่าลูกค้าเครื่องนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาหลายอย่างนะครับ จึงทำให้เครื่องนี้ราคาโดดไปถึง สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ บาท อ่ะ มาไล่สเปคกันเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นของ โอ้โห นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ตำรวจเขาทำกันยังไง ตำรวจอะ
ก็ถูกแล้วนี่
เอาอย่างนี้เหรอ เอาแล้วทหารล่ะ ทหารอย่างนี้
ไม่รู้เออก็เขาบอกทำเหมือนกันหรือเปล่าเออ
สวัสดีครับ นะครับสิบเอก สอ นี่คือสิบเอก ไพ สิบเอกไพฑูรย์นะฮะ ซื้อเครื่องนี้ไป เป็น CPU i ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread นะครับ Max Boost สี่จุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Turbo Boost นะครับ แล้วก็บอร์ดเนี่ยเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Asus Prime WiFi